สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียของเครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่ Total ที่เราไปทดสอบกันมาแล้ว ว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไง แล้วก็เปรียบเทียบกับเครื่องน้ำมันว่าเป็นยังไง ไปชมกันครับผม มาเริ่มกันที่ข้อดีก่อนนะครับผม น้ำหนักเบาครับ น้ำหนักเบากว่าเครื่องตัดน้ำมันทั่วไปครับ เครื่องตัดน้ำมันทั่วไปน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 8 โลถึง 10 โล เฉลี่ยขั้นต่ำนะครับ แต่เครื่องไฟฟ้าที่เราไปตัดของ Total เนี่ยน้ำหนักประมาณ 5.77 กิโลครับ ถือว่าเบากว่ากันเยอะมากครับ ข้อที่2นะครับ ความดังของเสียง เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าจะมีความดังของเสียงเบากว่ามากครับ เมื่อเทียบกับเครื่องน้ำมันที่มีความดังของเสียงดังมากกว่า จากที่ ใช้มาก่อนนะครับ กับตัวเอง ถ้าใช้เครื่องตัดหญ้าน้ำมันผมต้องใช้ ที่หูฟังอุดหูครับไว้ ไม่งั้นเสียงจะดังมากและแสบแก้วหูมาก เทียบกันไม่ได้เลยครับ กับเครื่องไฟฟ้าถือว่าเบามากๆครับ ข้อที่3นี่เป็นสาเหตุหลักเลยครับ ที่เปลี่ยนจากเครื่องตัดหญ้าน้ำมันเป็นเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้า เพราะว่าทุกวันนี้ค่าน้ำมันเราขึ้นไม่หยุดเลยครับ แพงมากๆต่อการตัด1รอบ เทียบกับการชาร์จ ค่าไฟต่างกันมากเลยครับ ประหยัดกว่ากันเยอะ ฟังข้อดีกันไปแล้วก็มาถึงข้อเสียกันบ้างนะครับ ของเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้ามีอะไรกันบ้างไปชมกันเลยครับ ข้อที่1ก็คือเวลาในการตัดนะครับ เครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่ไฟฟ้าที่ผมซื้อมาตัดได้ประมาณ 50 นาที สำหรับผมถือว่าเพียงพอสำหรับการตัดต่อ1รอบ ก็เหนื่อยแล้วนะครับ 50 นาที แต่สำหรับคนที่ไม่พอ อันนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ในการตัดสินใจการซื้อเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านะครับ แต่ถ้างบถึงก็สามารถที่จะซื้อแบตเตอรี่มาเพิ่มได้ครับ เพื่อที่จะให้เวลาในการตัดมากขึ้นไปอีกครับผม ข้อที่2ก็คือใบมีดตัดหญ้าที่สามารถใส่กับเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าได้นะครับ นี่ก็เป็นอีกข้อจำกัดหนึ่งของเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้า ที่ซื้อมานะครับ เครื่องตัดหญ้าของผมใส่ได้แค่ใบ 14 นิ้ว ถือว่ายาวที่สุดแล้วใบ 16 นิ้วใส่ไม่ได้นะครับ บางคนต้องการใบที่ใหญ่กว่า นี่ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง ที่ไม่สามารถ เปลี่ยนได้นะครับ สรุปก็คือแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ ว่าจะชอบแบบไหนน้ำมันหรือว่าเครื่องไฟฟ้า ความแรงของเครื่องยนต์จะต่างกันเยอะเลยครับ จากการเร่ง น้ำมันรอบจะค่อยๆขึ้นมาจนถึงสูงสุด แต่ถ้าเป็น แบตเตอรี่ไฟฟ้า พอเรากดปั๊บรอบจะมาทันทีนะครับ ทันใจ รอบสูงสุด แต่จะผ่อนไม่ได้เหมือนเครื่องน้ำมันครับ ถ้าถามว่าแรงพอไหมผมตอบได้เลยครับว่าแรงพอสำหรับการตัดหญ้า หญ้าคาหญ้ารกๆอะไรประมาณนี้ครับ พอแน่นอน แต่ก็อาจจะต้องซื้อแบตเตอรี่เพิ่ม สำหรับคนที่ต้องการตัดนานขึ้น ครับผม สำหรับใครที่สนใจเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าของ Total นะครับ เครื่องนี้สามารถใช้แบตเตอรี่ร่วมกับยี่ห้อ Ingco ได้นะครับ ยี่ห้อนั้นจะถูกกว่า พอสมควรครับหลายร้อยเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปของเราทำเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจของแต่ละบุคคลนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ